สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับขนมจีนลันลาอีกค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำส้ม ตำส้ม ตำส้มบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง กินกับข้าวปุ้น กับผักอันสลัดกรอบ บ่มีหยังพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าคิดอยาก รอบดึก หิวพี่น้อง หิวรอบดึกอีกแล้ว จะไปแปรงฟันใหม่เอา ใส่ชุดนอนแล้ว สินอนแล้วเด้นี่ แต่ก็หิว นี่พี่น้อง แซ่บกัน เนี่ย กระเทียม เปลือกกระเทียม เปลือกกระเทียม มันบ่มีหยังใส่ดอกพี่น้อง มีแต่ตำบักหุ่งหล่นๆ ทนๆ มันจิละน้ำ เม็ดกระถินก็บ่มีใส่ ตำบักหุ่งซื่อๆ เอาโลดล่ะ น้ำ ขอตัวจักบาทเด้อ คิดอยาก รอบดึก ว้าย เอาอันนี้ฮองไว้พี่น้อง เอาแนวฮองไว้หั่น มันต่ำ มันบ่เห็น ก็เลยเอาขาอันนี้มาฮองไว้ ฮองผิดทางบ่ คว่ำลงนี่บ่ได้กินซะล่ะ มาแซ่บๆ กันพี่น้อง มื้อนี้ใช้เส้นขูดพี่น้อง ขูดเอา คือจะกินแบบขูด มันแล้วแต่ลางมื้อคิดอยาก เขาจะว่ามีผักในตู้ กับมีข้าวปุ้น มีบักหุ่ง อยู่ในตู้ มันก็เลย เดิกก็ยังสามารถ อยากเดิกก็สามารถเฮ็ดกินได้ บ่ครบก็ยังกระหาย แก้กระหายได้นะ พอหายอยาก เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิกินต่อ คลิปสิยาว เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย